เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่ที่ The Dog House Megaways นะครับผมก็ต่อจาก Sweet Bonanza หนึ่งพัน นะครับผมมาลุยที่เกมนี้เลยนะครับผม มารอบแรกขอซื้อไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยละกันนะครับผมก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไปลุย เอาแบบ ไหนดีล็อก Y หรือว่า landing Y landing Y สิบห้า เอาเยอะก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะไปล็อก Y เอา landing Y ก่อนนะครับ เพราะว่ารอบแรกอ่ะ คงไม่เท่าไหร่หรอกผมว่านะ ไม่รู้ว่าจะกำไรได้ไหมรอบแรก แต่เป็นไปได้นะ แต่ก็น่าจะยากอยู่นะครับ ธรรมดาครับผมรอบแรก โอ้ Y ออกสี่ตัวโคตรสวยเลยว่ะ ได้ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ดิ Landing Y ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามีกระดูกแถวที่สี่ก็น่าจะได้เล่นคูณแถวที่ห้านะครับ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกสิบรอบครับผม ซื้อไป หมื่นห้าพัน นะรอบนี้ เฮ้ยซุปเปอร์ดิครับ กำไรเฉยเลยว่ะ Landing Y มาจัดเลยอ่ะรอบนี้ ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นกำไร ละเด ไปลุย คูณไหลมาอีก โอเค เคไหลเข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วก็คูณไหลมาอีกนะครับผม เอาแล้ว คูณสอง ว่ายังไงล่ะครับ จังหวะนี้ เออ สวยงามครับ หมาดำมา สวยมากเลย Landing Y มาแบบ อื้อหือ โคตรดี มาอีกหรือเปล่าเนี่ย รอบสุดท้ายว่ายังไงล่ะเพื่อน โอ้โห ไม่มาแล้วนะครับผม แต่ก็ได้เพิ่มมาอยู่นะครับเนี่ย มา เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร็อกวายเลยนะครับผม ก็ เอาแบบครบครบจบจบเลยนะครับผม นี่ไงกำไรมา หมื่นห้าพัน ผมก็ซัดต่อเลยนะครับผม ไป เจ็ดหมุนนะครับ เมื่อกี้เอา สิบห้า นะ รอบนี้ เจ็ดหมุนนะ แต่ล็อกวายนะครับ มาเลย ขอดีๆนะ รอบนี้ เออ สวยครับ ต้องอย่างนั้น โอ้โห เอาอีกหรือเปล่าเนี่ย เคมาดีครับ เซนไปดิ โอ้โห สวยเลย เนี่ย โคตรเอาอะ เรียบร้อยดีครับผม บึ้มบั้มเลยนะครับเนี่ยบึ้มบั้มเลย อย่างลั่น เรียบร้อยดีครับผม รู้เรื่องนะครับ โอ้โห จัดมาแบบชุดใหญ่เลยอ่ะรอบนี้ มา พอดีครับจังหวะนี้กำไรแล้วอ่ะเลิกเลยนะครับผม